สปอย โฟร์ คิง ภาคสอง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในคืนหนึ่ง แก๊งกนกอาชีวะ บาง เค หนุ่ย ตุ้มเม้ง นั่งกินเหล้าอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่ง เมื่อถึงเวลาอันสมควร ตุ้มเม้งชวนทุกคนกลับบ้าน แต่หนุ่ยกับบางไม่กลับ และชวนไปดักรอแก๊งบูรณพล แก๊งบูรณพล นำโดยรก เห็นกลุ่มกนกบอกให้เพื่อนเตรียมตัว เตรียมอาวุธให้พร้อม เมื่อลงรถก็เกิดการปะทะกัน กนกอาชีวะมีคนน้อยกว่าจึงวิ่งหนีไป ตุ้มเม้งถูกไล่ตีจนหนีเข้าไปในชุมชนแออัด และได้เจอกับญาติ หัวหน้าแก๊งเด็กบ้านและโดนรุมทำร้ายจนปางตาย และสูญเสียอวัยวะสำคัญไป บาง เค หนุ่ย มาที่โรงพยาบาลเห็นสภาพเพื่อนก็แค้นจัด คิดว่าต้องเป็นฝีมือของแก๊งบูรณพล ก็เตรียมตัวที่จะล้างแค้นแทนเพื่อน ในวันต่อมา กนกอาชีวะจึงยกพวกไปตามหาบูรณพลที่ฟู้ดคอร์ท และได้เจอกับแก๊งประชาชน นำโดยมดและแม็ก ทั้งสองกลุ่มจึงฟาดฟันกันก่อนที่จะแยกย้ายกันไป บาง เค และหนุ่ย จึงกลับมาบ้านบางและได้เจอกับญาติที่มาทำสีผมกับพี่บุ้ง พี่สาวของบางที่เปิดร้านเสริมสวย บางจึงไล่ให้ญาติกลับไป แต่ญาติกลับกวนประสาท และปล่อยของให้กับหนุ่ย หนุ่ยที่กำลังอยากอยู่ ก็ซื้อของและมีเรื่องกับบางอย่างรุนแรง เพราะบางอยากให้หนุ่ยเลิก เคจึงพาหนุ่ยกลับบ้านไปก่อน ทางด้านญาติที่ได้เงินจากการปล่อยของให้กับหนุ่ย จึงนำเงินมาซื้อกับข้าวไปให้ตาที่พิการ เพราะโดนลูกหลงจากเหตุการณ์เด็กช่างตีกัน ทำให้ญาติฝังใจและเกลียดเด็กช่างมาก หลังจากที่ป้อนข้าวตาแล้ว ญาติก็ได้นำเงินที่ปล่อยของได้ไปส่งนายใหญ่ นายใหญ่จึงเตือนว่าอย่ามีเรื่องกับเด็กช่าง เพราะใกล้เปิดร้านแล้ว ไม่อยากให้ญาติเป็นที่เพ่งเล็งของตำรวจ ตัดภาพมาที่เอกที่พาแฟนไปเที่ยว ขากลับเอกเดินชนเข้ากับญาติ และกำลังจะมีเรื่องกัน แต่รกและเคก็เข้ามาช่วยได้ก่อน และจึงได้ชวนเอกไปงานโมเดิร์นด็อก เอกก็ตอบตกลง ในวันงานคอนเสิร์ต แก๊งบูรณพลเตรียมรับมือกับกนกอาชีวะเต็มที่ แต่กนกอาชีวะกลับไม่มา จึงได้มีเรื่องกับสถาบันอื่นแทน ในวันต่อมา ระหว่างที่แก๊งบูรณพลรอขึ้นรถกลับบ้านที่หน้าวิทยาลัย กนกอาชีวะก็ขนพรรคพวกมาเต็มคันรถ พร้อมกับอาวุธครบมือ มาถล่มบูรณพลถึงที่ จนทำให้เอกได้รับบาดเจ็บและโดนตบเสื้อช็อปไป หลังจากนั้น บาง เค และหนุ่ยจึงนำเสื้อช็อปมาให้กับตุ้มเม้ง พร้อมบอกว่าได้แก้แค้นให้แล้ว แต่ตุ้มเม้งไม่ได้อยากได้รับการแก้แค้น แต่อยากได้ชีวิตและร่างกายที่สมบูรณ์คืน และจึงไล่บางกลับไป ในวันต่อมา ตำรวจตามมาจับแก๊งกนกอาชีวะที่วิทยาลัย บางจึงมอบตัว และโดนจับเข้าห้องขังไป และโดนนักเลงในห้องขังซ้อมจนปางตาย เมื่อบุ้งรู้ข่าวว่าบางถูกจับ ก็เอาปืนของพ่อไปฝากญาติให้จำนำ เพื่อที่จะหาเงินมาประกันตัวน้องชายตนเอง บางได้รับการประกันตัว และรู้ว่าบุ้งเอาปืนพ่อไปจำนำก็โกรธมาก และเกิดการทะเลาะมีปากเสียงกันกับบุ้ง ระหว่างที่ทะเลาะกัน ป้ามะก็โทรมาบอกว่าตุ้มเม้งมาลาออก บางจึงรีบไปวิทยาลัยทันที บางเมื่อเจอตุ้มเม้งก็ได้ขอโทษ ที่ได้ชวนตุ้มเม้งไปหาเรื่องแก๊งบูรณพลในคืนนั้น ตุ้มเม้งจึงยกโทษให้ และพูดเตือนสติบางให้เลิกเป็นนักเลง บางจึงเริ่มคิดได้ และตอนกลับจึงได้แวะซื้อข้าวไปฝากพี่บุ้ง เพื่อขอโทษที่ทะเลาะกันเมื่อสักครู่ ตัดมาที่แก๊งบูรณพลไปกินเหล้าที่บาร์ของนายใหญ่ที่ญาติดูแลอยู่ รกได้เจอกับญาติและได้มีปากเสียงกันเล็กน้อย บาง เค และนุ้ยก็ได้ไปกินเหล้าที่ร้านประจำ เมื่อเมาได้ที่ก็ไปต่อกันที่บาร์ และได้เจอเข้ากับแก๊งบูรณพล ทั้งสองกลุ่มเมื่อเจอหน้ากันก็ตะลุมบอนกันทันทีจนร้านพังเละเทะไปหมด นายใหญ่เจ้าของบาร์จึงยิงปืนขึ้นขู่ทั้งสองกลุ่มจึงหยุดตีกัน ญาติจึงขอจัดการแทนนายใหญ่ โดยใช้ปืนจ่อและบังคับให้กนกและบูรณพลตีกัน ใครเปิดก่อนจะปล่อยให้กลับบ้านไป บางเห็นปืนของพ่อและเห็นแหวนของกนกอาชีวะอยู่บนนิ้วของญาติ ก็ถามว่าได้มาจากไหน แต่ญาติก็ไม่ยอมตอบ และสั่งให้ทั้งสองกลุ่มต่อยกัน บูรณพลจึงเปิดก่อน จนถูกปล่อยตัวและให้กลับบ้านได้ ขณะที่แก๊งบูรณพลกำลังกลับบ้าน ญาติและพวกก็มาดักรุมกระทืบแก๊งบูรณพล เพื่อนสองคนหนีไปได้ แต่รกถูกจับได้และโดนทำร้ายอย่างหนัก ก่อนที่จะโดนญาติลากไปไว้ที่หน้าบ้าน และกลับบ้านไปดูแลตาตามเดิม ญาติก็ได้ให้วิทยุเป็นของขวัญตาในวันปีใหม่ เพื่อที่ตาจะได้เปิดฟังเมื่อญาติไม่อยู่ บางเมื่อกลับมาถึงบ้านก็ตรงไปที่บ้านของญาติทันที เพื่อถามเรื่องแหวนและปืน ญาติจึงยอมรับว่าเป็นคนฟันตุ้มเม้ง บางจึงโมโหมาก ต่อยญาติไปหลายหมัด และมีปากเสียงกันจนประกาศตัดเพื่อน ญาติจึงถามบางว่าทำไมถึงเลือกเรียนช่างทั้งๆที่รู้ว่าญาติเกลียดเด็กช่างมาก แต่บางไม่ตอบและเดินหนีไป ญาติเสียใจที่เสียเพื่อน จึงเดินเข้าไปกอดตาและร้องไห้กับตา ก่อนจะบอกกับตาว่า หลังปีใหม่จะพาตาไปเที่ยวบางแสน และนั่นก็ทำให้ตาดีใจมาก หลังจากคุยกับตาเสร็จ ญาติจึงเดินมาเก็บของที่หน้าบ้าน จังหวะนั้นเสียงปืนดังขึ้นรัวๆ เป็นรกนั่นเองที่ถือปืนเข้ามายิงญาติจนกระสุนหมดแม็กและเดินจากไป ตาผู้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือหลานได้ บางได้ยินเสียงปืนจึงรีบวิ่งกลับมา และได้ตะโกนบอกคนแถวนั้นให้ช่วยเพื่อนผมด้วย แต่ก็ไม่ทัน ญาติได้เสียชีวิตไปแล้ว ในงานศพของญาติ ตุ้มเม้งเข้ามาร่วมอโหสิกรรมให้กับญาติ พร้อมบอกให้บางเลิกเกเรและมองหาอนาคต บิลลี่อินทระ โอประชาชน ที่เคยมีเรื่องกับญาติ ก็มาร่วมที่งานด้วย หลังงานศพ บุ้งและบางก็ต้องช่วยกันดูแลตาของญาติต่อไป